สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ขออนุญาตเอาหนังสือบทความดีๆมาแบ่งปันนะคะ ในหนังสือนี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง พูดถึงสิ่งที่คุณรักขออนุญาตเครดิตหนังสือแล้วก็เป็นการแชร์ลิงในหนังสือเลยนะคะ ขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยนะ อืม พูดถึงสิ่งที่คุณรัก เวลาที่คุณพูดถึงเรื่องความยากลำบากทางการเงิน ความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่หรือความเจ็บป่วย หรือแม้แต่เรื่องธุรกิจที่ผลกำไรลดลง คุณไม่ได้พูดถึงสิ่งที่คุณรัก เวลาที่คุณพูดถึงข่าวร้ายในหน้าหนังสือพิมพ์ พูดถึงบุคคล หรือสถานการณ์ที่ก่อความหงุดหงิดรำคาญให้คุณ คุณไม่ได้พูดถึงสิ่งที่คุณรัก การบ่นเรื่องร้ายๆของคุณ การไม่ทันนัด รถติด หรือพลาดรถเมล์ ก็เป็นการพูดถึงสิ่งที่คุณไม่ได้รัก ในแต่ละวันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมากมายเหลือเกิน ถ้าคุณมัวพูดถึงสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบ เรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกนั้นก็จะนำพาความหงุดหงิดลำเค็ญมาสู่ชีวิตคุณมากขึ้นอีก คุณต้องพูดถึงเรื่องดีๆในแต่ละวัน พูดถึงการนัดหมายที่ราบรื่น พูดถึงความชอบการตรงต่อเวลาของคุณ พูดถึงสุขภาพดีที่คุณพอใจ พูดถึงผลประกอบการทางธุรกิจที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ พูดถึงสถานการณ์และปฏิสัมพันธ์ประจำวันอันราบรื่น คุณต้องพูดถึงสิ่งที่คุณรัก เพื่อนำพาคุณ สู่สิ่งที่คุณรัก ถ้าคุณมัวแต่พร่ำบ่นกลด่าในเรื่องที่คุณไม่ชอบ ก็เท่ากับคุณขังตัวเองไว้เหมือนนกในกรง แต่ละครั้งที่คุณพูดถึงสิ่งที่ไม่รัก คุณก็เพิ่มซี่กรงอีกหนึ่งซี่ให้กับกรงที่ขังตัวเอง ปิดกั้นตัวเองจากสิ่งดีๆ คนที่มีชีวิตดีจะพูดถึงแต่สิ่งที่ตนรัก พฤติกรรมเช่นนี้ทำให้พวกเขาเปิดรับสิ่งดีๆในชีวิตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และมีอิสระเสรีดุจนกที่โบยบินอยู่ในเวิ้งฟ้า คุณจะมีชีวิตที่ดีได้ก็ต่อเมื่อคุณทำลายซี่กรงที่ปิดล้อมคุณ จงให้ความรัก พูดถึงแต่สิ่งที่รัก แล้วความรักจะปลดปล่อยคุณเป็นอิสระ และท่านทั้งหลายจะรู้จักความจริง และความจริงนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทพระเยซู ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพลังแห่งความรัก ไม่ว่าคุณเป็นใครหรือกำลังประสบปัญหาอะไร พลังแห่งความรักจะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ ขออภัยในข้อผิดพลาดแล้วก็ขอบคุณเครดิตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ